ค่ะเทคโนโลยี gasification นะคะเป็นกระบวนการ thermochemical นะคะที่ผลิตแก๊สเชื้อเพลิงในระบบอับอากาศ ซึ่ง Three Stage Gasification เทคโนโลยีที่เราดำเนินการวิจัยอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะก็คือจะมีจุดเด่นหลากหลายประการที่นอกเหนือที่ดีกว่า เทคโนโลยี gasification ทั่วไปนะคะเนื่องจากว่าใน Three Stage เนี่ยมันมีการแบ่งการทำงานของแต่ละโซนของ reaction เนี่ยเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ซึ่งทั้ง 3 ส่วนนี้เมื่อเราแยกออกจากกันแล้วเราสามารถที่จะควบคุมในแต่ละส่วนได้ ซึ่งในแต่ละส่วนเนี่ยก็จะทำให้ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในแต่ละส่วนในแต่ละโซนของ reaction เนี่ยมันสามารถทำงานได้ สมบูรณ์มากขึ้นนะคะสิ่งที่เราได้ก็คือว่าแก๊สเชื้อเพลิงที่เราได้เนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพสูงนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็คือจะมีปริมาณทาต่ำกว่าเทคโนโลยี gasification แบบอื่นๆค่ะ ค่ะจุดเด่นอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะคะว่าเมื่อเราสามารถควบคุมการทำงานของแต่ละโซนได้แยกออกจากกันเนี่ยก็นอกจากเราจะมี ประสิทธิภาพของแก๊สเชื้อเพลิงที่ออกมาเนี่ยดีแล้วเนี่ยนะคะนอกจากนี้เนี่ยตัว gasification เองด้วยความที่มันทำงานอยู่ในระบบอับอากาศเนี่ยมันสามารถที่จะรองรับวัตถุดิบได้หลากหลาย ซึ่งก็เริ่มตั้งแต่ชีวมวลทั่วไปนะคะเศษไม้ไม้สับต่างๆ ไปจนถึงขยะพลาสติก เนื่องจากว่าในปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเนี่ยเราใช้อุณหภูมิค่อนข้างสูง ประกอบกับว่าเรามีอับอากาศก็คืออากาศน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย สารต่างๆที่เราไม่ต้องการนะคะอย่างเช่นไดออกซินเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาของตัว gasification ของเรา อันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นอันนึง ซึ่งเราก็มีงานวิจัยที่รองรับการจัดการขยะพลาสติก รวมไปถึงขยะปลอดเชื้อที่มาจากสถานพยาบาลด้วยค่ะ ในส่วนของ Three Stage Gasification ของเราเนี่ยนะคะเราอยู่เป็นในระดับ TRL 6 นะคะก็คืออยู่ในระดับของโรงงานสาธิต ซึ่งในระดับโรงงานสาธิตเนี่ยความ พร้อมที่จะขยายขึ้นไปเป็นระดับอุตสาหกรรมเนี่ยก็ไม่ไกลมากนัก ก็คือสามารถที่จะขยายขึ้นไปได้ไม่ยาก ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่เกินไปเกินกว่าที่เราจะมาทดสอบทดลองวิจัยได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความพร้อมทั้งอยู่ตรงกลางระหว่างการเป็นงานวิจัย แล้วก็พร้อมที่จะขยายสู่ระดับเชิงพาณิชย์ค่ะ